มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิด
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่า ผสมมัลติวิตามินบี
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิด
นี่
น่ากิน
น่ากินไหม
น่ากินมากน่ากินมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงอะไรคะ
เธอหมายถึงอะไรน่ากิน
อาหารน่ากินไหม
น่ากินมาก
เดี๋ยว แล้วทำไมเธอไม่มายืนข้างๆพวกเราเปิดรายการทำพิธีกรก่อน
เขาเปิดร้านอยู่ข้างที่ทำงานฉันที่สำคัญ
ว่า
ไม่มีแฟน
นี่ไง
มดดำดูก่อนนะทำไม เดี๋ยวก่อนทำไมหน้ามดดำดูเวลาจะพูดอะดูไม่มั่นใจแล้วดูเขินๆอายๆอะ
อยากได้เขาทำผัว
เหรอ
เพราะว่าฉันชอบผู้ชายสู้ชีวิตเธอกะเพราของเขาว่าแซ่บแล้วชีวิตของเขาแซ่บกว่า
ยังไงคะ
เรียนจบอะไรมา
ก็จบวิศวกรครับ
เป็นหนุ่มโสดในฝันด้วย
ก่อนที่เราจะพูดกับเรื่องราวเขาเนี่ยฉันขอแนะนำเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่าฉันก็ชอบคนหล่อเหมือนกันไม่แพ้ไปกับหล่อนเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อสู้ชีวิตมากๆเป็นเจ้าของเมนูกะเพราตะแปะคุณแป๊ะวรกฤตสกุลเลี่ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วและแน่นอนเป็นพ่อค้าหนุ่มหล่อพ่วงตำแหน่งหนุ่มโสดในฝันครีโอ 2018 คุณ
โอ้
แถมปีนี้ติด 10 GQ Men 2019 อีกด้วย
ใช่ครับ
น้องลำบากมากทำไมไม่ไปเป็นผัวพี่จะขายทำไมกะเพราอ่ะพี่มีเงินไม่รู้จะเอา
โอ้
มดดำ
เงินไปทำอะไรละ
นาง present เกินไปแล้วก่อนรู้ไหมว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้เนี่ยบ้านของเขาเอางี้ดีกว่าเคยล้มละลายมาก่อน
มดดำ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เลยลองเล่าหน่อยสิคะ
ยังไงยังไง
ก็ตอนประมาณแบบม.5 ครับม.5 คุณพ่อก็ออกจากงาน ก็แล้วก็ ยังหางานใหม่ทำไม่ได้เสร็จปุ๊บก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเมื่อก่อนแบบบ้านค่อนข้างรวยครับมีตังค์ก็มีเงินเก็บประมาณ60
ค่ะ
ล้านประมาณนี้ครับ
เมื่อประมาณกี่ปีที่แล้ว
ก็ ประมาณเกือบ20 ปีครับ
20 ปีที่แล้วคุณพ่อมีเงินเก็บอยู่60 ล้านบาท
ประมาณนะครับแล้วก็ เลย หากิจการลงทุนกับเพื่อนๆเสร็จปุ๊บสุดท้ายโดนโกงหมดเลยครับ
ค่ะ
หายหมดเลยครับจากวันหนึ่งเคยมีทุกอย่างครับก็กลายเป็นว่าบ้านก็ยังไม่มีจะนอน ค่าไฟยังไม่มีจะจ่ายนะครับ มีคนมาติดป้ายหน้าบ้านแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปหน้าบ้านครับเตรียมขายทอดตลาด
โหนี่มันพลิกไปเลยนะ
พลิกไปเลย
ใช่
มดดำ
จากชีวิตคุณหนูมีเงินไปเรียนหนังสือโรงเรียนดีๆ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
กลับกลายเป็นไม่เหลือแม้กระทั่งเงินจะเรียนหนังสือ
ใช่ครับ
ชีวิตต้องต่อสู้ยังไงบ้างช่วงที่ครอบครัวล้มละลาย
ก็ตอนนั้นนะครับเราต้อง entrance พอดีครับม.6 เราก็เลยเลือกเอ้ย ที่ไหนดีเราจะเรียนที่ไหนดีที่เราจะเรียนไม่ได้ครับสุดท้ายเราก็เลยมาดูวิศวะมขหนึ่งเป็นวิศวะที่ดีครับจบมาเราจะทำงานได้เงินเลยเพราะมันเป็นวิศวะที่เก่าแก่หลักสูตรดีแต่ที่สำคัญอีกอย่างครับมันคือค่าหน่วยกิตถูกที่สุดใน
อืม
ถูกที่
ประเทศครับ
หมายถึงว่าตอนนั้น entrance คุณสามารถเข้าได้หลายมหาวิทยาลัย
ใช่ใช่ครับ
แต่สิ่งที่คุณจะเลือกได้คือเลือกมหาวิทยาลัยที่ ค่าหน่วยกิตสูถูกที่สุดในประเทศไทย
เออเออ
ใช่ครับ
อันนั้นก็คือม.ขอนแก่น
ใช่ครับเพราะคิดว่าเราไปเรียนที่นั่นเราจะหางานทำได้เพื่อ
เออ ค่ะ
อือฮึ
ที่ส่งตัวเองเรียนได้โดย
อ๋
ค่ะ
ไม่ลำบากที่บ้าน
อ
เพราะที่บ้านก็ลำบากมากอยู่แล้วครับ
แล้วหาเงินจ่ายค่าเทอมด้วยการสอนว่ายน้ำด้วยพี่ได้ข่าวมา
ใช่ใช่ครับ
ยังไงคะ
แต่ก่อนจะสอนว่ายน้ำครับก็ต้องทำง่ายที่สุดก็คือล้างจานครับ
เออ
ล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ล้างจานไปเป็นเด็กเสิร์ฟก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟตอนกลางคืนตอนเช้าเราก็ไปเรียนสุดท้ายแล้วก็
อืม
ถูกใจพี่มดดำตรงนี้แหละ
เราก็เลย เริ่มเข้าไปอยู่ชมรมว่ายน้ำเราโชคดีตอนเด็กๆเราเรียนโรงเรียนดีเราเลยว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเก่ง
ค่ะ
อ๋อเพราะเขาจะมีเรียนวิชาว่ายน้ำ
อ๋อ อ๋
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยได้เปรียบเพราะฉะนั้นเราก็ไปเข้าชมรมว่ายน้ำพี่ๆชมรมว่ายน้ำก็อ่ะเราเห็นเราหาเงิน
อ ค่ะ อืม
ก็มีรับสอนว่ายน้ำเด็กๆอะครับสุดท้ายตอนประมาณแบบซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์แล้วเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยสอนเด็กของมหาวิทยาลัยด้วย
อืม อืม ค่ะ
อืม
ตอนจบวิศวะมาปุ๊บเนี่ยเราได้ทำงานประจำหลังจากนั้นเลยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าได้เงินเร็วที่สุดครับก็ต้องเป็นวิศวกรตามสายงานที่เรียนมาแต่พอทำไปสักพักครับทำไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเชี่ยวชาญแล้วเราเริ่มจัดสรรเวลาได้ดีขึ้น
อืม อืม
ประมาณทำไปถึงปีที่4อะครับเราก็เลยไปขายลูกชิ้นทอดตอนเย็น
คือตอนเช้าก็คือไปทำงานออฟฟิศเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ตกตอนเย็นก็จะไปนั่งขายลูกชิ้นทอดตรงไหน
ขายลูกชิ้น
ใช่ตอนสาขาแรกอยู่ใต้รถไฟฟ้าอ่อนนุชครับเพราะตอนนั้นรถไฟฟ้าสุดที่อ่อนนุช
ใช้คำว่าสาขาแรก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือริมถนนเนี่ยแหละ
ริมถนนเลยครับข้างทางริมถนนเป็นร้านลูกชิ้นทอดรถเข็นนะครับ
แปลว่ามีหลายสาขา
เห็น
ตอนแรกอะครับเราเริ่มที่หนึ่งก่อนหนึ่งแล้วเราเอ้ย เราเห็นเงินที่ได้สองเรา มีลูกค้าคนหนึ่งครับทานลูกชิ้นที่เราทอดอยู่หน้าร้านพี่ลูกชิ้นพี่อร่อยจังเลย
เออ
เราเอ้ยมีความรู้สึก
เออ อืม
นี่แหละนี่แหละคือความสุขของเราทั้งที่เราไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเ
เออ
อืม
ราแค่ทอดให้เขาเองเราก็เลยชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าตอนนั้นอ่ะ เราจะไปทางสายอาหารดีกว่ารู้สึกมีความสุขในการที่เรามาร้านทุกเย็นทุกเย็นแม้วันจะกลับดึกมาตั้งเร็วๆมาเจอไฟร้อนๆเหนื่อยๆแล้วก็มีความสุขกับมันก็เลยเริ่มขยายครับมีรถคันที่1คันที่2คันที่3คันที่4สุดๆมี5คันครับ
เออ เออ เอาแล้วใครไปขายอะล่ะ
เออ
เนื่องจากเราเป็นวิศวกรเราวางแผนได้ครับเราจ้างลูกน้องแล้วลงของทำสต็อกเงี้ยครับตอนเย็นเราก็
อ๋
อ๋อเขามีการ
ไล่เก็บเงินอะไรเงี้ย
อ
วางแผน
ครับ
คุณเอาวิชาที่คุณเรียนมาวิศวกร
เออ
มาใช้กับการทอดลูกชิ้นเขาบอกมันเปลี่ยนชีวิตคุณเลยณจุดตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราชัดเจนในตัวเราเองขึ้นครับว่าเราชอบในสายอาหารเนี่ยแหละ
อืม
อืม
มันก็เลยเริ่มเบนเข็มมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ถ้าเรามีงานเป็นวิศวกร
เออ
คุณจะลาออกจากวิศวกรไหม
ไม่ออกสิ
ไม่ลาสิเออ
เป็นฉันฉันก็ไม่ออก
เออ
แต่ปรากฏคุณบอกว่าเอาละเมื่อเราเจอตัวตนว่าเราจะทำอะไร
ใช่ใช่ฮะ
หยุดมันซะที่เราทำอยู่
ใช่ครับ
ไปลาออกจากวิศวกรที่มนุษย์ทุกคนในประเทศไทยบอกว่า
อยากจะเป็นอ่ะ
มันมั่นคงกว่าจะเรียนจบมาได้กว่าจะแบบทุกสิ่งอย่าบอกว่าแกไปลาออก
เออ
วันหนึ่งครับผมนั่งอยู่ร้านลูกชิ้นทอดตัวเองเนี่ยนะครับเนื่องจากเราไปเร็วกว่าคนอื่น
อืม
ก่อนที่ ร้านทุกร้านจะมาขายของนะครับก่อนที่คนจะมาเดินซื้อเนี่ย
อืม
ทุกร้านจะต้องลงของร้านลูกชิ้นทอดร้านลูกชิ้นปิ้งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไม่ว่าร้านเล็กร้านน้อยครับทุกคนจะเอารถกระบะมาจอดแล้วลงของ
อือฮึ
เราก็ฉุกคิดในใจว่าอ้าวทำไมแล้วเพื่อนเพื่อนวิศวกรของเราเนี่ย ในอายุเท่ากันเนี่ยไม่มีใครมีรถสักคันเลย
จุดนี้มันเลยทำให้เกิดจุดหักเหแล้วเปลี่ยนความคิดต่อยอดได้อีกถูกไหม
ใช่ครับจุดสำคัญเลยให้เราตัดสินใจได้เลยว่าเราจะก้าวมาทางนี้แหละ
ที่ได้ข่าวมาก็คือ ทำลูกชิ้นทอด
อืม
ขายกระเพาะปลา
ใช่ครับก็เลยลาออกจากวิศวกรมาขายกระเพาะปลาครับ
อ๋อ
แล้วได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่กระเพาะปลาอย่างเดียวขายครีมต่อด้วย
อืม
ใช่ครับพอเราทำกระเพาะปลาแล้วครับเราเปิดร้านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเหมือนเดิมครับนิสัยผมเหมือนเดิมเราจะวางเป็นระบบเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นต่อเราก็คิดเราทำครีมขายตอนนั้นแบบ
อ๋อ
โอ้มันกำลังดังครับขายดีเราเห็นใครขายดีเราก็เฮ้ยเราอยากทำมั่งเราอยากทำมั่งเราอยากได้เงิน
ปรากฏว่า
เจ๊งอะ
เจ๊ง
เจ๊งเลยมีขายเสื้อผ้าเปิดร้านขายเสื้อผ้าด้วย
อ่าเสื้อผ้า
เจ๊งไหม
เจ๊งครับผม
เจ๊งลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาไปได้ระยะหนึ่ง
ไม่เจ๊ง
อ๋อ
ก็เริ่มลงแล้วครับ
เอาแล้วสรุปมีอะไรรอดบ้างอ่ะ
ก็อาหารครับ
อ๋ออาหาร
ก็เลยกลับมาดูกระเพาะปลาเรายังอยู่ยาวมาตลอดเลยครับ
กระเพาะปลาทำไมถึงขายกระเพาะปลา
อ่ากระเพาะปลา
เพราะว่า เราก็ต้องสำรวจในพื้นที่ที่เราจะไปขายก่อนว่าที่ทำเลตรงนี้มันอยู่ที่เทพารักษ์ศรีนครินทร์นะครับ
อืม
มีคนเยอะมากๆเลยแต่ว่า ตามสั่งก็มีแล้วข้าวราดแกงก็มีแล้วก๋วยเตี๋ยวก็มีแล้วเราจะขายอะไรดีที่มันแตกต่างจากคนอื่นเขาเราไปเยาวราชบ่อยเห็นกระเพาะปลาครับขายเต็มไปหมดเลยแต่ที่เนี่ยไม่มีแต่เราเอามาประยุกต์ใหม่ครับกระเพาะปลาของเราเป็นแบบ custom ได้ครับไม่ใส่หน่อไม้ก็ใส่ได้เพราะเราทำทีละจานไม่ได้ทำเป็นหม้อใหญ่ๆทิ้งไว้
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ปรากฏประสบความสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จครับเพราะเราก็มีเมนูแปลกๆอีกเหมือนกันครับมีกระเพาะปลาที่เป็นปลาหมึกเป็นกุ้งเป็นทะเลเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อะไรเงี้ยครับมีหมด
จนวันหนึ่งคุณฝันว่าไอ้กระเพาะปลาของคุณเนี่ยคุณก็มั่นใจเลยว่ามันอร่อย
ใช่ครับ
เราเคยไปตามจิฟฟี่กันใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ที่มีอาหารกล่อง
อ่า
จากคนที่ลาออกจากวิศวกร
อ๋อ เออ
กลับกลายเป็นคนที่ทำอาหารส่งปตท.ทั้งประเทศฮะ อะไรเกิดขึ้น
พอเรากลับมาโฟกัส อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยที่ธุรกิจที่มันอยู่รอดอย่างที่พี่มดดำบอกนะครับมันคืออาหารนี่แหละเพราะฉะนั้นเราไปให้สุดเลยเราฝันเราใหญ่ขึ้นเราอยากขายอาหารทั้งประเทศ เราก็เลยติดต่อครับติดต่อทุกเจ้าเลยสุดท้ายแล้วเราได้ดีลกับปตท.ครับ
อื
โอ้โห
ม
ไม่ได้มีเส้นมีสาย
ไม่ธรรมดาเลย
ไม่มีครับไม่มี
ไปนั่งเฝ้า
นะ
ไม่ใช่แบบอยู่ดีจะเข้าไปได้เลย
เออ
ใช่ครับ
เสนอเมนูไปทั้งหมดกี่เมนู
ตอนแรกพอเราเจอช่องทางที่จะเสนอแล้วครับเราเสนอไปประมาณปีครึ่ง150กว่าเมนูเราไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้สักเมนูนะฮะ 1
เฮ้ยเราไม่
ไม่เรา
ปี
ท้อ
คิดอะไรตั้ง
ครึ่ง
หรอ
150บ้า
150แล้วยังต่ออีก
ใช่ครับ
ไม่ท้อเหรอ
ไม่ท้อไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับเราเสนอแต่ละครั้ง
โอ้โห
คำนี้เจ๋งว่ะ
ใจแบบ
ใช่ครับ
คนเราเวลาเราทำอะไรเราไม่มีอะไรจะเสียเราแค่ต้องทำ
นั่นมากเลยอ่ะ เออ
เสนอไป 150เมนูต้องไปเจอเขาเกือบทุกเดือนทุกอาทิตย์เนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับไปจนเขาเบื่อหน้าครับ
จนเขายอมจนเขายอมเหรอ
เป็นปีกี่ปี
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นการพัฒนาตัวเราเองด้วยครับ
เออ
เราไม่ถึงจุดคณะกรรมการทุกคนมีมาตรฐานอยู่แล้วเราก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราดีพอหรือยังเราเก่งพอหรือยังแสดงว่าถ้าไม่ผ่านมันก็คือยังไม่ดีพอครับ
อืม อืม
เราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันดีพอครับ
อืม
อืม
เลยสำเร็จ
จนในที่สุด กะเพราทุกคนมีหมดเรา
เมนูแรก
เออ
ไปร้านอาหารตามสั่งก็มีกะเพราหมด แต่กะเพราของคุณคุณบอกว่าเป็นกะเพราที่เผ็ดที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
คุณมีอะไรพิเศษอ่ะ
เพราะว่าเราใส่พริก Carolina Reaper ลงไปครับ
คืออะไรคืออะไร
มันคือพริก
เออนี่ไงดูอยู่ตั้งนานนึกว่ามะเขือเทศแห้ง
<laughs> มันคือพริกที่ได้รับรองจาก Guinness Book ว่ามันเผ็ดที่สุดในโลกครับพี่มดดำ
นี่มดดำนี่ เมื่อกี้ฉันก็ถามเลยฉันก็ดมเลย
อ๋อ
ดูดิ
คือเอาพริกอย่างนี้มาใส่ในกะเพรา
ใช่ครับก็แต่ก็เป็นเมนูเฉพาะนะครับต้องสั่งว่าถ้าจะกินกะเพราที่เผ็ดที่สุดในโลกเราถึงจะทำให้
อ๋อ
อ๋อ
พอเราได้เข้ามาในธุรกิจของปตทครับ
พี่มด
ค่ะ
เมนูแรกที่เราผ่านเราคือได้ทำขนมถ้วยส่งร้านใจดีก๋วยเตี๋ยวเรือคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของปตทเองครับ
ขอเชิญกะเพรา
หอมใบเตยอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ป่ะ
กะเพราเด็ดขนาดไหนฮะร้านคุณเนี่ย
ทำให้เราดูแบบว่าสดๆในรายการเราอยากกินแบบจานใหม่ๆเลยได้ไหม
ได้ครับก็เดี๋ยวให้น้องมาช่วยผัดเราจะได้คุยกันไปด้วย
ขอชมเลยได้เลยค่ะ
โอเค นี่ อร่อยไหม
ใช่
มันเหมือนแบบ
อร่อย
มัน
ข้างในมันนุ่มอ่ะ
สดนะมันนุ่มหอมใบเตย
ใช่แล้วมันจะแตกต่างกับขนมถ้วยที่เราทานครับ
ครับ
แล้วเมนูที่จะมาโชว์วันนี้นี่เรามีอะไรบ้าง
อืม
วันนี้ที่โชว์อยู่ข้างหน้านะครับเป็นกะเพราปลาหมึกครับเราใช้ปลาหมึกไซส์ใหญ่ที่สุดที่จะหาได้ในประเทศแล้วครับแล้วก็มีกุ้งกะเพรากุ้งอันนี้เป็นปลากระพงเราไปทอดก่อนครับแล้วมาผัดกะเพรา
อ่า
อืม
อันนี้เป็นต้มจืดมะนาวดองครับมันจะเป็นสูตรแบบโบราณโบราณหน่อยอันนี้เป็นต้มบ๊วยเค็มหมูสับ
แต่อันนี้เนี่ยที่เด็ดจริงนี่คือ
นี่คือผัดกะเพราเป็นพริกเผ็ดที่สุดในโลกครับ
กะเพราเป็นหมูใช่ไหมคะ
เป็นหมูครับเป็นหมูครับ
เป็นหมูนะ
เป็นไงกะเพราเขาไม่เหมือนที่อื่นเชื่อยังเชื่อยังอันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหม
อันนี้ไม่เผ็ดครับอันนี้
อันนี้คือ
อ่ะไม่เผ็ดขอชิม
ปกติ อันนี้เป็นกะเพราเนื้อ
อ๋อเนื้อไม่ได้
เนื้อไม่ได้
อันนี้เป็นหม่าล่าเราไปผัดกับพริกหม่าล่ากิน
กะเพราหม่าล่า
เนื้อหมูเราเอาไปหมักก่อนให้มันนุ่มๆแล้วก็มาผัด
มันไม่เหมือนยังไงพี่มด
ไม่เหมือนยังไงมันเผ็ดมาก
เออ
มันเผ็ดมาก
แล้วพริกมันไม่เหมือนกับพริกไทยเหรอคะแบบ
ไม่เหมือนครับมันเผ็ดคนละแบบเลยครับ
มัน อืม
มันเผ็ดอย่างหน่วยวัดทางมาตรฐานโลกครับที่ว่าวัดกันเลยนะครับมีเป็น Scoville unit ครับ ตัวพริกของ Carolina Reaper เนี่ยครับมันอยู่ที่2ล้าน Scoville unit แต่ถ้าเกิดเทียบกับพริกขี้หนูบ้านเราอะครับอยู่ประมาณที่ 100,000 ถึง
โอ้
200,000 เอง
2 ล้าน
ใช่
คือหมูของคุณเนี่ยสังเกตเวลาเขาผัดกะเพรามันไม่ใช่แบบนี้จะต้องทำให้หมูกรอบซะก่อน
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นเทคนิคที่เราคิดขึ้นมาแล้วอย่างที่พริกที่เราใช้ในแต่ละเมนูเองในตัวพื้นฐานครับเราใช้พริก5ชนิด
ค่ะ เรารู้สึกว่าการกินกะเพราของน้องเขาอะสิ่งที่แตกต่างจากกะเพราของคนอื่นคือกินเข้าไปแล้วมันมีกลิ่นเหมือนสมุนไพรอยู่ในปาก
ใช่ครับนั่นคือโจทย์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยฮะ
อ๋อ อ๋อ
จริงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นกากหมูครับเป็นกากหมูแล้วเรามาคั่ว
นี่
อร่อยมาก
กับสมุนไพรอีกทีนึงอัน
โอ้
กาก
นี้อร่อยอร่อยมากฮะลองชิมได้ฮะ
กากหมูนี่เหรอ
นี่จบวิศวกรแต่มันมาเอาดีทางด้านทำอาหารได้ยังไงอ่ะ
โอ้
ก็ ชีวิตมันก็พาไปครับพี่มดเราไม่ได้กำหนดเองหรอกแต่สุดท้ายแล้วเวลาเราจะทำอะไรเราต้องทำให้มันสุดและทำให้มันรู้จริงจริงจังมันถึงจะสำเร็จนะครับเพราะว่าคนที่เราต้องรออยู่ด้านหลังของเราครับมันไม่มีเวลารอ
อืม
ถึง
แล้วมีหน้าร้านไหมคะ
มีครับอยู่ที่อโศกครับอยู่หลังตึกชิโนไทยครับ
ที่โนไทย
เอาก็ใกล้ๆ
ข้างตึกแกรมมี่
ใกล้ๆแกรมมี่ครับ
ถามจริงๆไม่คิดจะมีแฟน เพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องรวยก่อนถึงจะมีแฟน
ใช่ครับเราต้องพร้อมเรายังดูแลคนที่บ้านได้ไม่ดีเท่าที่ใจเราอยากดูแล
พี่ดูแลน้องได้นะ คนมากินกะเพรามีมาจีบคุณเยอะไหม
ใช่
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
อ๋อเนี่ยเขามีคนมาจีบ
แล้วมีคนมาซื้อสนใจแบบมีขายฟันชายอะไรไหม
ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำแฟรนไชส์ครับเนื่องจากเราสนุกกับการที่เราทำเล็กๆแบบเนี้ยเราอยากให้ทุกจานมันออกมาได้อร่อยที่สุดนะ
เราอะสังเกตการผัดของเชฟเขาเนี่ยกว่ากะเพราเขาจะได้จาน
เออ
จะเสร็จ
หนึ่งเนี่ยเราคุยกันไปเท่าไหร่
ใช้เวลานะ
ใช่ใช้เวลานานครับ
เขาคั่วจนแบบดูสิว่าหมูอะมันกรอบ
ใช่แล้วข้างในนุ่ม
ข้างในนุ่มแล้วก็น้ำมันหายเกลี้ยง
ใช่
เรื่องเลย
เลยอ่ะ
ใช่ครับ
ฮะเอาจริงๆคุณเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งมันถึงวันถ้ามุดเราเจอจุดของเราที่มันจะสร้างเงินแล้วเราโกไอเฮดไปเลยจริงไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่มีจุดสำเร็จได้เลยถ้าเราไม่มีก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สาม เราล้มเหลวมา100 ครั้งครับเราขอแค่สำเร็จครั้งเดียวแล้วก็สำเร็จแล้วฮะ
เป็นยังไง
อร่อยแบบความแบบร้อนๆนี่อร่อยมาก
พอร้อนๆนี่แบบว่า
ใช่ครับใช่ครับ
มาก
มันไม่เหมือนกินกะเพรานะเหมือนกินขนมที่เป็น snack อะไรสักอย่างอ่ะ
เออคั่วๆเนาะ
ใช่
คั่วๆ
คั่วๆครับแล้วมันก็จะมีกลิ่นเฮิบๆเยอะๆครับ
ใช่แล้วมันก็มี herb ใช่มีกลิ่นแบบสมุนไพรเยอะๆอ่ะ
ใช่ ใช่ฮะ
วันนี้ให้ฝากร้านอีกสักนิดนึงฮะสำหรับผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของเองแล้วก็ไปเสิร์ฟเองไปอยู่ร้านเองทุกวันนะฮะ
ครับก็ขอฝากไว้นะครับร้านกะเพราตาแป๊ะนะครับอยู่อโศกนะครับหลังตึกชิโนไทยครับตรงข้ามประสานมิตรพลาซ่านะครับ
เอาละแน่นอนนี่เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่สู้ชีวิตของตัวเองมาจนสำเร็จเห็นไหมฮะเป็นหนุ่มวิศวกรเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เดือนหลักหมื่นวันหนึ่งมันแค่
อืม
จุดพลิกชีวิตถ้าวันหนึ่งมันได้พลิกมันพลิกได้จากล้มละลายหมดเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรเลยวันนี้กลับมามีทุกอย่างจากรุ่นลูก
อืม ใช่อ่ะ
ใช่
ฮะ
คำพูดที่เขาพูดเราชอบมากที่สุดจะล้มกี่ครั้งก็แล้วแต่ถ้าสำเร็จครั้งหนึ่งคือสำเร็จแล้ว
พอแล้ว
ใช่ครับผม
หมดเวลาแล้วฮะวันนี้ขอบคุณคุณมากๆครับคุณ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณ
แป๊ะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ตัวแม่มาแล้วทางไทยรัฐทีวีช่อง32วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
โพลีพลัสจัดให้